สวัสดีครับพบกับเราช่องน้องใบเตยช้างน่ารักนะครับผม วันนี้เรา แต่งสวยแต่งหล่อนะครับ <laughs> เดินเที่ยวนะครับ ผมแต่งหล่อแต่งสวยออกมาเดินเที่ยวนะครับ ผม สุดหล่อโอบบุญมาแล้ว วันนี้แม่ใบเตยสวยมากๆค่ะครับ ผมขอบคุณครับ อันนี้ก็เป็นชุดของ พี่ก้อยนะครับ ผม แม่ทิพย์แล้วก็พี่กุ้งนะครับ ผม เบรกก่อนลูกเบรกก่อน <laughs> เบรกก่อนเบรกก่อน พักเหนื่อยก่อนพักเหนื่อยก่อนนะครับผม เศร้าเมื่อยก่อนลูกหลานเศร้าเมื่อยก่อน ดูด้านหน้าก่อน <laughs> โอ้ชุดสวยมากเลยนะครับ ผมชุดสวยมาก สวยมากหล่อมากเลยคุณตาพยายามฝึก <laughs> ถอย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 ลูกถอยถอยถอย อุ้ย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 เตยตื่นเต้นเตยตื่นเต้น <laughs> สูงสูง ว้าย จัดระเบียบก่อนจัดระเบียบชุดก่อนนะครับจัดระเบียบชุดก่อนดูโอ้จะดันไปไหนลูก ดูดู ดูจะดันไปไหนนั่น ถอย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  ไปก่อนไปก่อนไปก่อน ว้าย เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดชุดนะครับ ผมให้ดูรายละเอียดเนาะนะครับ ผม อันนี้ก็เป็นสังวานนะครับ ผมเป็นสังวาน อันนี้ก็ด้าน ขานะครับ ผม ขาอันนี้รอบชุดนะครับ ผม โอ้สวยมากๆเลยนะครับ ผม <laughs> สวยมากๆเลย อันนี้ก็เป็น ปลอกขาเนาะนะครับ ผมอันนี้เป็นส่วนปลอกขานะครับ ผม ให้มาดูด้านนี้นะครับให้มาด้านนี้ สวยมากสวยมาก นี่ก็มีดอกไม้ด้วยนะครับ ผมดอกไม้ <laughs> มีดอกไม้ด้วย เดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะครับ ผม ผ้าโพกหัวอุ้ยสวยมากเลยนะครับ ผม นี่ให้ดูผ้าโพกหัวนะครับ ผมก็เป็น มีพลอยด้วยเนาะคุณแม่เนาะ เขาเรียกอะไรเนาะ <laughs> ติดเพชรติดพลอยด้วยโอ้ยสวยมากเลยอลังการมากเลยนะครับ ผม แชร์ให้แล้วครับครับ ผมพี่ต้อยขอบคุณครับ เตยงามหลายเด้อครับ ผมแม่จ๋า <laughs> ขอบคุณครับ ผมแม่จ๋าขอบคุณครับเดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อน แต่งชุดใหม่ก่อน <laughs> คุณตา คุณตาจับโอบจัดชุดใหม่นะครับผมดู <laughs> โอ้โหไววาวุ่นไววาวุ่นเบรกก่อนไววาวุ่น เศร้าก่อนเศร้าก่อนไววาวุ่น <laughs> โอ้โหแต่งชุดคู่ เอาข้าผ้าคลุมสวยมากๆครับ ผมขอบคุณครับ ผมขอบคุณครับ ก็เป็นสีอะไรเนาะสีแดงเนาะนะครับคุณแม่สีแดง สีแดงสีบานเย็นนะครับผม โอ้ยสวยน่ารักมากๆเลย <laughs> ใบเตยชอบมากเลยดูแต่ใบเตยไม่ดึงเลยนะคุณแม่ใบเตยไม่ดึงเลยนะครับผม ไม่ดึงเลยตอนนี้เราฝึกให้น้องหยุดเนาะนะครับผม ฝึกให้น้องเดินบ้างฝึกให้น้องหยุดบ้างเนาะนะครับผม โอบบุญจะได้ชินนะครับผม <laughs> เนาะบักหล่าบักหล่าเสได็ซิดเนาะบักหล่าเนาะเอ้ยบักหล่าดันอย่างเดียวเลย ดันอย่างเดียวเลยบักหล่า มามาบักหล่ามา เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยดันอย่างเดียวเลยดัน โอ้โห ลากแม่อย่างเดียวเลย โอ้โหลากแม่อย่างเดียวเลยบักหล่า อุ้ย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  โอบรอด้วยลูกโอบ ทานให้ลูกหลานทานให้ <laughs> ชุดสวยทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับครับผมขอบคุณครับ สวัสดีนะครับผม ตอนนี้เราก็เดินชมวิว <laughs> เดินกินลมชมวิวเนาะแม่ๆนะครับผมดูโอบบุญเราเริ่มเก่งแล้วนะครับผมแม่ๆโอบบุญเราเดินชิลมากเลยนะครับผม สวัสดีจ้าครับผมสวัสดีครับผมพี่ปู พี่ปูสวัสดีครับ ขอบคุณหัวใจดวงโตๆนะครับผม ไปเที่ยวไหนจ้าโอบอยเดินเที่ยวริมแม่น้ำมูลครับผม <laughs> เดินเที่ยวริมแม่น้ำมูลเหมือนเคยนะครับผมน่ารักจังครับผมขอบคุณครับพี่ปูครับ <laughs> เด็กชายโอบขาเลาะนะครับผม <laughs> เด็กชายโอบขาเลาะ เดินเลาะหน่อยเดินเลาะหน่อยอุ้ยเก่งมากเลยนะครับผม แม่ใบเตยชอบมากเลยดูแต่น้องไม่ดึงเลยนะครับผมแม่ปกติน้องจะดึงนะครับ <laughs> ใส่ชุดแล้วจะดึงอันนี้ไม่ดึงเลยนะครับผมไม่ดึงเลย อุ้ยชอบมากชอบมากเลยแม่ใบเตยนะครับผม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเสียงกระดิ่งนะ <laughs> อ๋อ ชุดสวยทั้งแม่ทั้งลูก โอ้ ชุดสวยทั้งแม่ใบเตยลูกโอบ จะไปเที่ยวไหนกันคะอ๋อจะเดินเที่ยวริมแม่น้ำมูลนะครับผมคุณแม่ ออกเที่ยวริมแม่น้ำมูลนะครับผม ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ มานี่แล้ว มานี่แล้ว โอบแล้ว เดี๋ยวดูบรรยากาศก่อนบรรยากาศก่อนลูก ดูบรรยากาศก่อนแม่น้ำมูลก่อน <laughs> โอ้โห โอ้บุญ นิ่งก่อนลูกหัดไว้นะครับผม ฝึกให้น้องนิ่งเนาะนะครับผมเผื่อได้ออกงาน <laughs> โตขึ้นเผื่อได้ออกงานน้องจะได้ยืนนิ่งๆแบบนี้นะครับผม จะได้ไม่ว้าวุ่น <laughs> ยืนนิ่งอย่างนี้สิลูก โอ้ยเก่งเก่งมากเลยโอบุญ ยืนนิ่งยืนนิ่งแบบนี้แหละล่ะ เก่งมากเลย เดินคู่แม่น่ารักจริงๆค่ะครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับผม นี่เริ่มนิ่งแล้วเริ่มเก่งแล้วนะครับแม่เริ่มเก่งแล้วดู ยืนคู่แม่นิ่งมากเลยนะครับผม ไม่เหมือนเมื่อวานเนาะ เมื่อวานนี้มุดซ้ายมุดขวาแม่ใบเตยได้ยกขาข้ามก็มีนะครับ <laughs> มุดซ้ายมุดขวาเลย มาวันนี้โอ้ยนิ่งมากนิ่งมาก โอเคเลยโอบบุญเก่งมากๆเลยลูก โอบน่าจะชินแล้วนะครับผมน่าจะชินแล้ว อุ้ยดันดัน <laughs> จะดันไปไหนโอบลูก นิ่งๆลูกนิ่งๆลานิ่งๆลา <laughs> ถอยหน้าถอยหลังแล้วดันไปดันมาแล้วโอบบุญ โอ้บรรยากาศดีๆนะครับผมบรรยากาศดีมากเลย เสบียงเราพร้อมนะครับผม <laughs> เสบียงเราพร้อมนะครับ เอาไปไหนเตยไปแล้วเร็ว ไปไปไป เร็ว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  เร็วอบเร็ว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  นำหน้าเลยนำหน้าเลยอบบุญ โอ้โหถ้าเดินนี่ไม่เบรก <laughs> ถ้าให้เดินนี่ไม่เบรกเลยนะครับผม ดันอย่างเดียวเลยนะครับผม มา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 จะไปหาต้นไม้นั่นมาเร็ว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 จะไปหาต้นไม้เลยเต้ยเต้ยเต้ยมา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  ดูดูถอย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  เร็ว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 ชุดขาดหมดเลยเร็ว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 โอ้ชุดขาดหมดแล้ว โอ้โอ้เข้าต้นไม้เร็วเร็วมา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 เร็ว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 มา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  โอ้ยสงสัยใบเตยน่าจะคัน น่าจะคันแล้ววิ่งเข้าต้นไม้เลยใบเตย โอ้ เกือบจะพังนะครับผมชุดเรา โอ้ โดนไหมโดนไหมนาย โอ้น่าจะไม่โดนน่าจะไม่โดน โดนไปน้อยเดียวฝั่งนี้นะครับผมโอ้ชุดเราเกือบพัง สวัสดีจ้าบักลาครับผมสวัสดีครับแม่พึ่งนะครับผม สวัสดีตอนเย็นนะครับผมแม่พึ่ง ใบเตยวิ่งเข้าต้นไม้ โอ้ยแต่งชุดอย่างสวยจะมาถูต้นไม้ได้ไงใบเตยลูก เปื้อนหมดเลยลูกเปื้อนว่าชุดขาดหมดเลย หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนอุ้ยวิ่งหารถวิ่งหารถ โอ้โห โอ้ชุดเกือบขาดแล้วไหม <laughs> ชุดเกือบขาดนะครับผม อ้าววัวอยู่ด้านหน้า นิ่งก่อนนิ่งก่อนลูก หยุดก่อนหยุดก่อนลูกลาหยุดก่อน <laughs> หยุดก่อนลูกหยุดก่อน เดี๋ยวคุณตาเช็คก่อนนะครับผม สีไปประกวดทางไหน <laughs> สองแม่ลูกโอ้ยเดินเที่ยวนะครับผมไปจ๋า เดินเลาะแม่น้ำมูลนะครับผมไปจ๋า <laughs> เดินเลาะแม่น้ำมูลมาได้ประกวดนะครับผมไปจ๋า <laughs> แต่งสวยเดินเที่ยวนะครับผมไปจ๋าแต่งสวยเดินเที่ยว โอบโตขึ้นจะขายออก ไปเหมือนน้องบ่อบุญไหมคะ อ๋ออันนี้ไม่รู้นะครับผมไม่พึ่งนะครับผม อันนี้ไม่รู้เลยนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องน้องใบเตยช้างน่ารักด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมวันนี้แต่งชุดหล่อออกเดินเล่นนะครับ